สวัสดีค่ะวันนี้นะคะชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัยนะคะเข้าพื้นที่ของตำบลไกรนอกนะคะวันนี้เข้าพื้นที่เพื่อจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะกับท่านนายกจินตศักดิ์นะคะแสนเมืองนะคะซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไกรนอกนะคะอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะคะค่ะท่านนายกคะขออนุญาตนะคะ ที่ผ่านมานะคะในช่วงที่ผ่านมาเรื่องภัยแล้งนะคะแล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะถึงฤดูฝนนะคะน้ำท่วมนะคะเป็นยังไงบ้างคะท่านนายกคะ
ครับก็ของตำบลไกรนอก ก็มีความโชคดีตรงที่ทางชลประทานครับได้ยกให้เป็น บางระกำโมเดลครับพื้นที่ของบางระกำโมเดลซึ่งทางชลประทานได้ดูแลเรื่องน้ำ เรื่องน้ำท่วม ส่วนมากเราก็จะดูแลเองนะครับทางชลประทานก็จะดูแลเรื่องของน้ำแล้ง ครับจะมีน้ำมาส่งมาเรื่อยๆนะครับซึ่ง เราจะอยู่ ตำบลอยู่กลางๆนะครับ ทางดงเดือยทางกงอำเภอกงตำบลกงนะครับจะอยู่ท้ายไปนะครับเพราะนั้นเราอยู่กลางๆค่อนข้างต้นหน่อยเราก็ทำยังไงเราก็ต้องได้น้ำ คือก็ความเดือดร้อนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเรื่องของน้ำน้ำแรงนะครับ ก็ถ้าถ้าน้ำมาเราก็ได้ พอ พอทางนายกบรรเลงเขาจะวิ่ง เพราะเขาอยู่ใต้เรานะครับเขาวิ่งเอาน้ำมามันก็ผ่านเรานะครับผ่านเราเราก็จะจะอัดอย่างไกลๆจะอยากได้ก็ต้องอัดจากทางล่างของเราขึ้นไปบน ที่ไกลกลางนะครับมันก็จะแบ่งกันไป คือชลประทานก็จะเปิดน้ำเป็นเวลาอยู่แล้วนะครับ
น้ำท่วมนี่ทุกปีเนี่ยคือระดับไหนคะท่านนายกคะ
น้ำท่วม ท่วมถนน ทั้งหมู่แปดบ้านจิกเอนแล้วก็บ้าน หนองโนนนะครับ ท่วมถนนแบบ สูงมากแล้วถนนก็สูงอยู่แล้วนะครับยังท่วมถนนอีกเรือข้ามผ่านได้
ค่ะแล้วนโยบายหลักๆนะคะที่จะมีมาตรการป้องกันในส่วนของอบต.ไกรนอกเนี่ยอะไรบ้างคะท่านนายกคะ
เรื่องก็จะป้องกันเรื่องของ น้ำท่วม ใน ทาง ผู้ที่ทำนานะครับก็พวกที่รันทำนาบ้างนะครับความจริงก็ได้ค่าชดเชยอยู่แล้ว แต่ก็ทำเผื่อได้นะครับเมื่อทำไปแล้ว เกือบได้ผลผลิตแล้วเราไม่ช่วยเราก็ดูมันกระไรอยู่นะครับเราก็ต้องไปช่วยกันเอากระสอบทรายอะไรไปกั้นน้ำมั่งนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีครับ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ กิจกรรมหลักๆของทางอบตไกรนอกนะคะ เห็นว่ามีโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีโรงเรียนผู้สูงอายุซึ่งเราก่อตั้งมา สิบปีปีนี้สิบปีแล้วนะครับ ก็ดำเนินการมาเรื่อยๆมีผู้มาศึกษาดูงานเกือบทั่วประเทศนะครับสามจังหวัด สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ประมาณ สามสิบสามอบตนะครับ ที่มาดูเรา สองวันสาม สองคืนสามวันนะครับ มาพักที่นี่เลยนะครับ ก็มาดูเรา แล้วนำไปใช้กับที่พื้นที่ตัวเองนะครับ
ค่ะ แล้วกิจกรรมอย่างอื่นมีอะไรบ้างไหมคะท่านนายก
กิจกรรมอย่างอื่นก็จะมีเรื่องของ To Be Number One นะครับ ซึ่งปีนี้เราก็ได้เป็นที่สองของอำเภอกงไกรลาศนะครับ เรื่องของ To Be Dance นะครับ ได้ประกวดที่งานเทศกาลกินปลานะครับ ก็ที่ผ่านมาที่ปีแล้วเนาะ นะครับ ก็ ประกวดมาแล้วแล้วซึ่งวันที่ยี่สิบหกนี้เราก็จะมีประกวดอีกนะครับ ยี่สิบหกเป็นวันเสพติดโลกยาเสพติดโลกนะครับ ก็จะมีการประกวด To Be Number One ทั้ง สองรุ่นสามรุ่นนะเห็นมีเพิ่งประชุมกันเมื่อวานนี้ครับ